สยบฟ้าพิชิตปฐพีบทที่เจ็ดสิบเอ็ด อีกกี่ปีจึงจะเป็นจอมยันเทวะหนิงเสวี่ยตามองชาที่เหลืออยู่ครึ่งถ้วยตรงหน้า แต่สมองหมกมุ่นครุ่นคิดถึงความหมายที่แฝงอยู่ในคำอธิบายของเหยียนเซอร์ จนเหม่อลอยคล้ายคนกำลังเข้าฌาน เหยียนเซอร์ยิ้มพลางยกมือผอมแห้งขึ้นวาดนิ้วในอากาศ อากาศภายในศาลาพลันเปลี่ยนเป็นแห้งผาก และแล้วหนิงเสวี่ยก็ต้องกระโดดผุงขึ้นด้วยความตกใจ เมื่อจู่ๆก็มีเปลวไฟดวงหนึ่งลุกพรึบต่อหน้ามันก่อนดับหายไปอย่างรวดเร็ว เหยียนเซอร์กล่าวว่า สหายของเจ้าเปรียบซี่ไหเสียสานดุจเครื่องดนตรี เช่นนั้นลวดลายของยันต์ก็นับเป็นเส้นสายของเครื่องดนตรี สามารถใช้บรรเลงบทเพลงที่ฟ้าดินเข้าใจได้ด้วยเช่นกัน ข้าคิดว่าการใช้ความเรียงมาอธิบายจะอธิบายได้แม่นยำกว่า เพราะยันต์ไม่เพียงทำให้ฟ้าดินเข้าใจความยอดเยี่ยมของท่วงทำนองเพลง ยังสามารถถ่ายทอดความคิดได้อย่างชัดเจนขึ้นอีกด้วย จบคำก็ยกมือขวาขึ้นอีกครั้ง ตวัดนิ้วชี้ขีดเส้นบนอากาศหกเส้นหนิงเสวี่ยพลันรู้สึกถึงความชื้นจากจุดที่นิ้วเหยียนเซอร์วาด จากนั้นเหมือนมีอะไรเย็นๆวูบเข้าปะทะหน้า มันยกมือขึ้นลูบโดยสัญชาตญาณ พบว่าใบหน้ามันเปียกราวกับเพิ่งล้างหน้ามา พลังจิตไม่เหมือนกัน สายเส้นไม่เหมือนกัน จึงเขียนความเรียงออกมาต่างกัน ก่อให้เกิดผลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เหยียนเซอร์ต้าซือมองหนิงเสวี่ยที่เอาแต่ลูบหน้าไม่หยุด หัวเราะหึ่ๆก่อนกล่าวว่า สอนมรรคาแห่งญาณให้เจ้าก็คือสอนเจ้าว่าจะต้องเขียนความเรียงอย่างไร ความเรียงเขียนอย่างไรนะหรือศึกษาจากบันทึกโบราณของคนรุ่นก่อนหลังจากสัมผัสรับรู้ถึงกฎเกณฑ์แบบแผนของพลังปฐมแห่งฟ้าดินแล้ว ทำอย่างไรจึงจะจรดปลายพู่กันขีดเส้นบน ลงบนกระดาษให้พลังปฐมแห่งฟ้าดินรับรู้ความในใจเจ้า ขั้นตอนที่ว่านี้ไม่มีจุดใดให้เอารัดเอาเปรียบกัน หรืออาจจะพูดกลับกันก็ได้ว่าไม่มีทางอื่นนอกจากต้องเอารัดเอาเปรียบกัน เอารัดเอาเปรียบกันตรงไหนก็ตรงพรสวรรค์อย่างไรเล่า เจ้ามีพรสวรรค์ก็ได้เปรียบสามารถเขียนยันต์ออกมาได้ เจ้าไม่มีพรสวรรค์ก็เสียเปรียบต่อให้เขียนทั้งวันทั้งคืน ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนก็ไม่สามารถเขียนยันต์ออกมาได้ ลายเส้นสุดท้ายที่จะทำให้มรรคาแห่งญาณสำลิดผลต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์ พรสวรรค์คือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เฮ่าเทียนสถานให้แก่มนุษย์เรามีคนจำนวนน้อยนิดเท่านั้น ที่จะโชคดีได้ติดตัวมา และเจ้าก็คือหนึ่งในคนเหล่านั้น เออหนิงเสวี่ยรู้สึกจับต้นชนปลายไม่ถูก ได้เห็นความมหัศจรรย์แต่ไม่รู้ว่าความมหัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่ต้าสื่อพูดไปทั้งหมดสุดท้ายแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่เหนือการรู้เห็นทั่วไปเหมือนเดิม ไม่มีการชี้แนะที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงแต่อย่างใด เรื่องอย่างพรสวรรค์นั้นเป็นเรื่องที่ยากจะอธิบายออกมาได้ สัมมาหาอะไรกับที่ยังต้องใช้เจ้าพรสวรรค์นี้วาดลายเส้นสุดท้ายออกมา จากที่ท่านพูดว่ามรรคาแห่งญาณต้องพึ่งพรสวรรค์เป็นหลัก เช่นนั้นผู้ฝึกฌานคนแรกในปฐพีที่ค้นพบมรรคาแห่งญาณ เขียนมรรคาแห่งญาณได้เป็นชุดแรกจะ หนิงเฉียพยายามคิดหาคำพูดก่อนกล่าวต่อ จะถ่ายทอดการค้นพบนั้นต่อไปได้อย่างไร เหยียนเซอร์ต้าซือเงียบไปครู่หนึ่งจึงตอบว่า แม้มรรคาแห่งญาณจะไม่สามารถสืบทอดต่อกันเป็นรุ่นๆแต่จิตวิญญาณของญาณสามารถถ่ายทอดต่อไปได้ ตัวอักษรสามารถบันทึกความคิดสามารถจดจำเรื่องในอดีตข้าคิดว่าจอมยันคนแรกสุดของปฐพี จะต้องค้นพบการเขียนยันชุดแรกโดยบังเอิญ อาจจะเป็นไปได้ว่าหลายหมื่นปีก่อนหน้าผู้ฝึกฌานคนนั้นอาจจะเห็นรอยแตกบนหน้าผาแห่งหนึ่งจู่ๆในใจก็สัมผัสรับรู้อะไรบางอย่าง จึงผนึกพลังจิตไว้ในกระบี่ก่อนวาดไปบนหน้าผาตามใจชอบปรากฏว่า สามารถผนึกประทางปฐมแห่งฟ้าดินตรงบริเวณหน้าผานั้นเอาไว้ได้ ยันชุดแรกจะต้องเกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เมื่อผู้ฝึกฌานคนนั้นค้นพบความลับที่แฝงอยู่ในรอยกระบี่เหล่านั้น มันจะต้องทดลองดูอีกครั้งและหากมันทำได้สำเร็จยันชุดที่สองก็มิใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยตั้งใจหนิงเฉวยถาม แต่ที่อาจเป็นไปได้ที่ผู้ฝึกฌานคนนั้นจะไม่สามารถเขียนยันชุดที่สองได้อีกเลยตลอดชีวิต เหยียนเซอร์กล่าวว่า ผู้ฝึกฌานคนแรกทำไม่ได้ก็ยังมีผู้ฝึกฌานคนที่สองคนที่สามคนที่สี่จุดเริ่มต้นของฟ้าดินมีมากมายไร้ขอบเขต ผู้ฝึกฌานก็มีมากมายนับไม่ถ้วนหากไม่สิ้นความพยายามค้นหาความลี้ลับของธรรมชาติ สักวันย่อมจะต้องมียอดคนที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นหนิงเสวียพยักหน้ารับคำสั่งสอน เหตุผลเดียวกันมรรคแห่งญาณไม่สามารถสืบทอดต่อการเป็นรุ่นรุ่นแต่จิตวิญญาณของมรรคแห่งญาณสามารถถ่ายทอดต่อไปได้ ก่อนที่ผู้ฝึกฌานคนนั้นจะตายมันจะต้องบอกเล่าตัวต่อลูกศิษย์ตัวเองลูกศิษย์ของมันก็ย่อมจะต้องลองดูอาจจะสำเร็จอาจจะไม่สำเร็จหรือกระทั่งเป็นไปได้ว่า สำนักนั้นอาจจะต้องปิดตัวลงแต่เชื่อว่าผ่านไปอีกสักพักก็ต้องมีผู้ฝึกฌานค้นพบความลับของมรรคแห่งญาณอีก แล้วถ่ายทอดบอกต่อลูกศิษย์ของตัวเองหากลูกศิษย์คนนั้นประสบความสำเร็จก็จะถ่ายทอดบอกต่อกันไป จนท้ายสุดมีสำนักหนึ่งที่สามารถสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้หนิงเฉียทอดถอนใจกล่าวว่า เหมือนคลื่นใหญ่ล้างทรายจริงๆ ไม่ทราบว่ามีทักษะความสามารถของผู้ฝึกฌานมากน้อยเพียงใด ที่ไม่สามารถถ่ายทอดสืบต่อมาได้ นี่ไม่เรียกว่าคลื่นใหญ่ล้างทราย แต่เปรียบเสมือนการปีนยอดเขาที่ไม่มีวันสำเร็จต่างหาก บางคนถูกบังคับให้หยุดยั้งตั้งแต่เชิงเขาบางคนไต่ขึ้นไปถึงไหล่เขาก็ถูกลมพัดตกลงหน้าผามรรคาแห่งยันที่ถ่ายทอดมาจนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่ามาถึงจุดสูงสุดระดับหนึ่งแล้ว เพียงแต่เมื่อแหงนหน้ามองยอดเขานั้นก็ยังคงสูงลิบเช่นเดิม เหยียนเซอร์มองมันพลางถอนใจกล่าวว่า มรรคาแห่งยันเรียนรู้ได้ยากลำบากเกินไปที่ถ่ายทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เกินกว่าคำว่ายากจนเลือดตาแทบกระเด็นแล้ว ดังนั้นตอนข้าพบว่าเจ้ามีศักยภาพจึงตื่นเต้นยินดีแทบคลุ้มคลั่ง และในเมื่อเจ้าโชคดีมีศักยภาพนี้อยู่ในตัวจะต้องรู้คุณค่าทนุถนอมไว้ให้ดี ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองแต่เพื่อมรรคาแห่งยันด้วย หนิงเสวี่ยฟังออกถึงความอ้างว้างซึมเศร้าอันยาวนานของกาลเวลา เนื้อตัวพลันแข็งทื่อสมองมันกำลังเห็นภาพที่ผ่านมาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนปีนั้น ในอดีตกาลหมอผีร่างกายห่อหุ้มด้วยหนังสัตว์คนหนึ่ง หลังจากทำพิธีบูชาท้องฟ้าเสร็จก็เดินเข้าถ้ำทางหนึ่งส่งเสียงร้องหึมหำหึมหำเป็นจังหวะ คล้ายกำลังร้องเพลงสวดที่ยากต่อการเข้าใจทางหนึ่งหยิบหินสีแดงขึ้น วาดภาพลงบนผนังถ้ำ หมายเหตุคลื่นใหญ่ล้างทรายหมายถึงผ่านการทดสอบหลังจากต้องต่อสู้อย่างหนักเปรียบดั่งทรายถูกคลื่นใหญ่ขาวล้างจนสิ่งสกปรกออกหมด เหลือแต่ทรายสะอาดผู้แปล เดิมทีก็แค่อยากจะบรรยายออกมาว่ากองไฟวันนี้ลุกโชติช่วงดีเป็นพิเศษทั้งสว่างไสว ทั้งร้อนจ้าเป็นสีแดงจัดแต่คิดไม่ถึงว่าเพิ่งจะวาดไปได้กึ่งหนึ่งผนังถ้ำก็มาเกิดไฟลุกขึ้นมา หมอผีตกใจร้องโวยวายรีบคุกเข่าโขกศีรษะท่าทางลนลานเนื้อตัวสั่นเทา ด้วยความกลัวคนในเผ่าได้ยินเสียงร้องก็กรูกันเข้ามาพอเห็นภาพที่มีไฟลุกก็พากันคุกเข่ากราบกราน ทั้งร้องไห้ทั้งตะโกนด้วยเข้าใจว่าเป็นเรื่องอัปมงคล หมอผีเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีที่สุดในเผ่าหลังจาก จิตใจสงบแล้วก็ไล่คนทั้งหมดออกจากถ้ำภาพที่ลุกเป็นไฟค่อยๆดับลง แววตามันเริ่มเป็นประกายหันไปค้นหาหินสีแดงก้อนเดิมแล้วลองวาดภาพเดิมอีกครั้งด้วยมืออันสั่นเทา นับจากวันนั้นมันก็ไม่สามารถวาดภาพที่ลุกเป็นไฟได้อีกเลยแต่ก็ได้กลายเป็นหมอผีที่ไร้กาจที่สุดในที่ราบสูงแห่งนั้นไปแล้ว ในสงครามระหว่างทุ่งร้างกับแดนจงหยวน ผู้คนล้มตายนับไม่ถ้วนเลือดไหลนองย้อมทุ่งหญ้าจนแดงฉาน ผู้ฝึกฌานคนหนึ่งนั่งยอง มองศพน้องชายแล้วใช้กิ่งไม้ในมือวาดภาพลงบนดินที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือด ด้านหลังมันห่างไปไม่ไกล แผ่นดินสีแดงคล้ำของทุ่งร้างราวกับมีชีวิตขึ้นมา ทั้งโก่งตัวพลิกตัวจากนั้นแตกกระจายออกรอบทิศทาง หนอนแมลงตื่นตระหนกพากันหลบหนีราวกับใต้ดินมีไส้เดือนยักษ์ตัวหนึ่งกำลังพลิกตัว มีศิษย์คนหนึ่งมือหนึ่งประคองยันต์อักขระที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ทำการคัดลอกลง บนกระดาษเหลือง คัดตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มน้อยจนแก่เฒ่ากระดาษเหลืองกองสูงบนคานมีหยากไย่ใยแมงมุม แต่มันยังคงคัดลอกไม่เลิกรา บนยอดเขาสูงสุดของเทือกเขาจงหลีมีคนนั่งกอดแผ่นไม้ขึงกระดาษวาดภาพ ข้างกายวางสีไว้สารพัดสี มองเมฆไหลเลื่อนกลางหุบเขาก่อนบรรเลง วาดตั้งแต่เช้าตรู่ยันพลบค่ำจากนั้นรอจนพระอาทิตย์ขึ้นเหมันผันผ่าน วสันต์มาเยือนตามด้วยคิมหันแต่มันยังคงไม่หยุดวาด นับจากโบราณกาลมาจนถึงทุกวันนี้บรรดาผู้ที่ลองผิดลองถูกจนได้ก้าวเข้าสู่มรรคาแห่งยันรวมถึงลูกศิษย์ที่รับสืบทอดต่างไม่หยุดคัดลอก ร่องรอยจากธรรมชาติไม่หยุดขบคิดใคร่ครวญถึงความเหนื่อยหมดนั้น พวกมันเขียนจนกระดาษในบ้านหมด เขียนจนพู่กันหลุดร่วงจนแทบเพี้ยน วาดขุนเขาแม่น้ำลำธารไปทั่วทั้งแผ่นดิน ล้างพู่กันจนน้ำในหนองบึงกลายเป็นสีดำ อาจจะสำเร็จอาจจะล้มเหลวแต่พวกมันก็ยังพยายาม และก็เป็นเพราะเหตุนี้ของขวัญลึกลับที่เฮาเทียนประทานให้แก่มวลมนุษย์จึงยังคงสืบทอดกันมาจนทุกวันนี้ จอมยันทุกคนล้วนมีหน้าที่นำสิ่งที่ตนเรียนรู้มาตลอดชีวิตถ่ายทอดต่อไป พูดได้ว่านี่คือความรับผิดชอบที่มิอาจปฏิเสธได้ เพราะปรมาจารย์รุ่นก่อนๆก็ทำเช่นนี้จึงทำให้ภายในโลกนี้ยังคงมีมรรคาแห่งยันอยู่ เหยียนเซอร์กล่าวกับหนิงเฉวียด้วยสีหน้าเคร่งเครียด สามารถหาผู้สืบทอดอย่างเจ้าได้ชีวิตนี้ข้าก็พอใจแล้วแต่ก็ แต่ที่เศร้าใจก็คือการสืบทอดมรรคาแห่งญาณทำได้แค่ถ่ายทอดจิตวิญญาณ ไม่สามารถถ่ายทอดวิธีการและทักษะดังนั้นมรรคาแห่งญาณ จะขาดด้วนอยู่แค่ข้าหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วหนิงเฉวียค้อมกายคารวะรับปากว่า ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ไม่ให้ต้าซือต้องผิดหวัง ผิดหวังเหรอ อะไรคือผิดหวังหากข้าเพียงหวังให้เจ้าสืบทอดมรรคาแห่งญาณเช่นนั้นข้ามั่นใจว่าจะไม่ผิดหวัง เพราะข้ามีดวงตาของจอมยานเทวะรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากเย็นเข็ญใจสำหรับเจ้า แต่ที่ข้าหวังจากเจ้ามิได้มีเพียงแค่นี้ข้าเข้าใจและมั่นใจมาตลอดว่ามีพลังบางอย่างคอยจำกัดการสืบทอดมรรคาแห่งยันอยู่ หน้าที่ใดที่หนึ่งจอมยันเทวะที่เคยปรากฏขึ้นในปฐพีทั้งหมด รวมถึงข้าด้วยล้วนไม่มีปัญญามองมรรคาแห่งยันให้ทะลุปุโป่งได้ จึงย่อมไม่มีปัญญานำแก่นแท้ที่น่าจะง่ายดายไม่ซับซ้อนของมรรคาแห่งยัน มาถ่ายทอดสืบต่อให้คนรุ่นหลัง ข้าอายุมากแล้วรู้ตัวว่าไม่มีปัญญาก้าวข้ามธรณีประตูนั้นแต่เจ้ายังมีโอกาส และหากทำได้ข้าเชื่อว่าการถ่ายทอดมรรคาแห่งยันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถึงตอนนั้นโบกมือคราเดียวขยับขุนเขาเปลี่ยนเส้นทางน้ำนี่ฟังดูแล้วคล้ายอภินิหาร แต่ข้าเชื่ออย่างฝังใจว่ามีสักวันมนุษย์เรา จะสามารถทำเรื่องเช่นนี้โดยผ่านมรรคาแห่งยันได้ เหยียนเซ่อต้าสือสบตามันแน่วแน่หนิงเชวียข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถกลายเป็นคนผู้นั้น ความผิดหวังจะหนักหนาสากรรจ์เพียงใดขึ้นอยู่กับน้ำหนักของความหวังที่ฝากเอาไว้ หากหนิงเชวียไม่อยากให้เหยียนเซ่อต้าสือผิดหวัง ก็จะต้องแบกรับความหวังอันยิ่งใหญ่นี้ไว้ให้ได้ มันตะลึงลานไป รู้สึกเหมือนว่าบนบ่ากำลังแบกภูเขาไว้สองลูก ข้าจะเป็นคนคนนั้นได้หรือ ใช่หนิงเชวียเจ้าจะเป็นคนคนนั้นหนิงเชวียมองใบหน้าเหี่ยวชราเศร้าหมองของเหยียนเซอร์ แล้วจู่ๆก็เอ่ยขึ้นว่า ต้าซือเช่นนั้นท่านช่วยสอนสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดให้แก่ศิษย์ด้วยเถอะ เหยียนเซอร์ต้าซือจ้องตาหนิงเชวียอยู่นาน แววเศร้าสลดค่อยๆจางหายแทนที่ด้วยรอยยิ้มของความปลาบปลื้มปิติ กล่าวเสียงนุ่มนวลว่า หนทางยาวไกลเป็นหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกขอให้เจ้าราบรื่นตลอดการเดินทาง ทำอย่างไรจึงจะสามารถวาดยันออกมาได้ ก่อนอื่นต้องสัมผัสรับรู้พลังปฐมแห่งฟ้าดินยิ่งละเอียดถี่ถ้วนก็ยิ่งดีจากนั้นวาดร่องรอยการไหลเลื่อนของพลังปฐมแห่งฟ้าดิน มองไม่เห็นแล้วจะวาดได้อย่างไร ยามผู้ฝึกฌานมองโลกแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยต้องใช้ในตา เช่นนั้นก็คือต้องสัมผัสรับรู้หรือ ถูกต้องอาศัยการสัมผัสรับรู้วาดออกมา รับหูรับตาว่าสเปะสปะเหมือนคนตาบอดก็ได้อย่างนั้นหรือ เช่นนั้นก็ต้องทิ่มตาตัวเองให้บอดเสียก่อนสิ เหยียนเซ่อถลึงตาใส่ก่อนหันไปหยิบตำราจากด้านหลังโยนให้หลายเล่มหนิงเสวียหน้าตาหีเก๋เพราะตำราที่มันรับมาไม่ใช่ไม่กี่เล่ม แต่เป็นหลายสิบเล่มเลยทีเดียว แต่เล่มหนาเตอะ เมื่อนำมากองรวมกันดูจะหนักกว่าน้ำหนักตัวฉันผีผีเสียอีก ไม่ทราบว่าอีกฝ่ายแอบไปค้นตำราเหล่านี้ไปจากรถม้าตั้งแต่เมื่อไหร่หนิงเสวียหยิบขึ้นมาเปิดดูเล่มหนึ่ง เห็นแต่ละหน้ามีแต่ลายเส้นขยุกขยิกหยิกหงิกงองอไม่ใช่ตัวอักษรก็ถามอย่างงุนงงว่า นี่คือยันหรือ ถูกต้องนี่คือยันที่ข้าเก็บรวบรวมมาตลอดชีวิต เหยียนเซ่อต้าสื่อลินชาดื่มจนชุ่มคอแล้วกล่าวต่อว่า ยันเหล่านี้ล้วนเป็นผลงานจากสติปัญญาของปรมาจารย์รุ่นก่อนๆต่อให้ ต่อไปขณะเจ้าเฝ้าสังเกตร่องรอยของธรรมชาติก็อย่าลืมค้นคว้ายันเหล่านี้ประกอบไปด้วย แต่ก็อย่างที่บอกยันเหล่านี้จอมยันรุ่นก่อนๆได้ใช้ลายมือของตัวเองเขียนออกมาเป็นความเรียงที่มีแบบอย่างเฉพาะเป็นของตัวเองต่อให้มีความสามารถในการคัดลอกสูงส่งเพียงไร อาจารย์ที่ตรวจข้อสอบก็อ่านของเจ้าไม่รู้เรื่องหนิงเสวียกล่าวอย่างทอดถอนใจ ข้าทราบแล้วอาจารย์ตรวจข้อสอบแซ่ฟ้านามว่าดินและเป็นคนอ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นคนหนึ่ง มันถามต่อ ก็ในเมื่อไม่อาจคัดลอกแล้วข้าจะร่ำเรียนยาของคนรุ่นก่อนไปเพื่ออะไร เหตุผลเดียวกันกับการสัมผัสรับรู้ญาณจากธรรมชาตินั่นคือลวดลายยันเหล่านี้สำหรับเจ้าจะเป็นแค่ข้อมูลอ้างอิง อย่าถูกร่องรอยเหล่านี้พันธนาการจินตนาการของตัวเองไว้ลืมให้หมด ทำความเข้าใจในจิตวิญญาณของมันโดยผ่านการสังเกตค้นหาร่องรอยที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้ในที่สุด ลืมร่องรอย ทำความเข้าใจในจิตวิญญาณ นี่ไม่ใช่ลืมรูปร่างกับเก็บความหมายหรอกหรือหนิงเสวียนึกไปถึงเมื่อครั้งนั่งอ่านตำราบนหอจิ้วสู่ แล้วก็ต้องตกตะลึงพูดไม่ออกอุทานในใจว่าหลักอักษรโยงแปดขีดที่มันคิดค้นขึ้น มาน่าจะเอามาใช้ได้กับการนี้ เยียนเซอร์เห็นมันนิ่งเงียบไปก็นิ่วหน้าถามหนิงเสวียจึงบอกเล่า ขั้นตอนในการอ่านตำราบนหอจิ้วสูรวมถึงที่มาที่ไปของข้อความสั้นๆ เกี่ยวกับน้ำตุ๋นไก่อย่างละเอียด วันนั้นข้าค้นพบว่าการใช้หลักอักษรโยงแปดขีดทำให้พอจะอ่านตัวอักษรที่จอมยันเขียนเอาไว้ได้บ้าง จึงไปดื่มสุราฉลองที่เรือนหงซิ่วเจ้าผลคือดื่มมากเกินไป จึงเขียนข้อความน้ำตุ๋นไก่แผ่นนั้นขึ้นมาใครจะคิดว่า จะสามารถดึงความสนใจจากจากสุทิพย์ของต้าซือได้ เล่าจบหนิงเสวียก็หันไปมองท้องฟ้านอกศาลาโดยไม่รู้ตัว ในใจคิดว่าหรือจะมีสิ่งที่เรียกว่าเจตนารมณ์ของสวรรค์อยู่จริงๆเหยียนเซ่อกล่าวยิ้มๆว่า ไม่ใช่เฮ่าเทียนเลือกเจ้าหรอก แต่เป็นเจ้าเองต่างหากที่มีความสามารถมากพอ ต้าซือท่านแค่ขยับมือว่าก็มีน้ำกอบหนึ่งซัดใส่หน้าข้า ข้ารู้ว่านี่คืออิทธิฤทธิ์ของยันแต่เป็นไปได้หรือไม่ว่า แค่วาดนิ้วไปในอากาศก็สามารถวาดยันออกมาได้ หากการวาดยันของจอมยันแต่ละคนล้วนเป็นแบบอย่างเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร เช่นนั้นจะวาดยันแต่ละครั้งจอมยันน่าจะต้องใช้พู่กันและหมึก จึงจะสามารถวาดออกมาได้เหมือนกันทุกครั้ง แต่เพราะแค่ใช้นิ้ววาดไปในอากาศตามใจชอบจะสามารถควบคุมลายเส้นให้เหมือนกันได้อย่างไร เหยียนเซอร์ตอบ แม้จะใช้พู่กันและหมึกก็ไม่มีทางรับประกันได้ว่ายันแต่ละชุดจะเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน เพราะหากเจ้าใช้กระดาษคนละชนิดความเร็วในการกระจายตัวของหมึกก็ย่อมแตกต่างกัน แต่ยันจะให้ผลตามความนึกคิดของจอมยัน ยันจะดีขึ้นหรือเร็วลงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนี้ เพราะถ้าความแตกต่างเล็กๆน้อยๆที่ว่านี้ไม่ขัดกับเจตนารมณ์ดั้งเดิม ยันก็สามารถสื่อความได้สอดคล้องกับพลังจิตของจอมยันอยู่เสมอ ดีไม่ดีผลลัพธ์อาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำ ส่วนที่สงสัยว่าการใช้นิ้ววาดยันกลางอากาศเมื่อเทียบกับการใช้พู่กันและหมึกแล้วตัวยันจะไม่เสถียรเท่า ขออธิบายว่าจอมยันที่ฝึกจนถึงขั้นยันไร้รูปแล้วจะสามารถควบคุมพลังจิตของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ หรือจะพูดอีกอย่างก็คือ ต่อให้ยันที่วาดโดยนิ้วจะไม่เหมือนกัน แม้แต่ครั้งเดียวแต่ผลที่ได้สุดท้ายก็ยังคงเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ตั้งใจไว้ไม่ผิดเพี้ยน หนิงเฉวียถาม จอมยันประเภทใดจึงจะสามารถควบคุมพลังจิตตัวเองได้สมบูรณ์จนถึงระดับนั้น เหยียนเซอร์ต้าสือชี้จมูกตัวเองยิ้มกว้างตอบว่า จอมยันเทวะ หนิงเฉวียใจสั่นสะท้านรู้สึกห่อเหี่ยวเป็นอย่างยิ่ง ข้าแบ่งยันออกเป็นสองประเภทคือยันที่มีรูปแบบแน่นอนกับรูปแบบไม่แน่นอน ยันที่รูปแบบแน่นอนขึ้นอยู่กับสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นพู่กันหมึกรอยบาก หรือรูปแกะสลักการวาดต้องใช้เวลานาน แต่จะมีอานุภาพยิ่งใหญ่ ยันไร้รูปก็คือยันรูปแบบไม่แน่นอน ใช้เวลาวาดแค่ชั่วพริบตา แต่จะมีอานุภาพเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ได้ยินคำว่ารูปแบบแน่นอนกับรูปแบบไม่แน่นอน หนิงเฉวียก็นวดแก้มอย่างหงุดหงิดอยู่บ้างถามว่า เช่นนั้นยายต้องเรียนยันที่รูปแบบไม่แน่นอน ยันประเภทนี้ท่าทางเรียนยากยิ่ง คราวนี้เหยียนเซอร์มองมันเหมือนกำลังมองคนปัญญาอ่อน กล่าวเสียงดุๆว่า มรรคาแห่งญาณมีอานุภาพยิ่งใหญ่ผู้ฝึกฌานในด่านเดียวกันแม้จะเป็นจอมคาถาก็ยังไม่สามารถเอาชนะจอมยันได้ นั่นคือการพูดให้เห็นในภาพรวมแต่หากถูกศัตรูจู่โจมโดยกระทันหันเล่าจะทำอย่างไร ถ้ากระบี่บินของเด็กน้อยหลิวไปบินไปอากาศมาถึงตรงหน้าจะให้ข้าลนลานวิ่งหาพู่กันกับหมึกมาหรือ ตอนข้าสัมผัสรับรู้ว่ากระบี่ที่น่าตายนั่นกำลังบินมาเหนือเมฆข้าเพียงใช้พลังจิตเป็นน้ำหมึก วาดไปบนอากาศก็สามารถขัดขวางมันได้แล้วจากนั้นค่อยคิดหาวิธีวาดยันจุดโจมกลับ ซึ่งในเวลาคับขันเป็นตายเช่นนั้นพู่กันกับน้ำหมึกมีประโยชน์อะไร แม้เหยียนเซอร์จะอธิบายอย่างภาคภูมิใจแต่หนิงเสวี่ยฟังแล้วกลับรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง จึงลังเลเล็กน้อยก่อนถามว่า ต้าซือท่านเคยปราบมือกับเทพกระบี่หลิวป๋ายยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแผ่นดินคนนั้นจริงๆหรือ เฮ้ยเปรียบเทียบนี่ข้ากำลังพูดเปรียบเทียบเอ๊ะเจ้าเด็กน้อยนี่เจ้าไม่เข้าใจหรืออย่างไร เหยียนเซอร์ร้องตะโกนโวยวายคิดในใจว่าปีนั้นแม้ข้าจะถูกกระบี่หง หลิวไปทำร้ายเข้าที่แขนแต่ก็ได้วาดยานโกนคิ้วมันหายไปครึ่งแถบ ชัยชนะอันยิ่งใหญ่มีหน้ามีตาแบบนี้หรือจะเล่าให้เด็กน้อยอย่างเจ้าฟัง วันหน้าหากเจ้าไม่อยากถูกธนูของศัตรูยิงตายตั้งแต่เพิ่งเปิดศึกก็ ต้องเรียนยานรูปแบบให้แน่นอนเอาไว้ด้วย แต่ว่าท่านเพิ่งพูดเมื่อตะกี้นี้ว่ามีแต่จอมยันเทวะเท่านั้นจึงจะสามารถควบคุมยันไร้รูปได้ เอ๊ะเจ้ามีพรสวรรค์ทางด้านยันสูงทั้งยังได้พบกับจอมยันเทวะที่วิเศษสุดเช่นข้า จะฝึกจนกลายเป็นจอมยันเทวะอีกคนมีอันใดยากกลับไปแล้วก็อ่านตำราเล่มเล็กๆเหล่านี้ให้ขึ้นใจ จากนั้นทำความเข้าใจกับพลังปฐมแห่งฟ้าดินให้ละเอียดหนิงเสวี่ยจ้องตำราเล่มหนาที่กองสูงด่างภูเขา นึกค้านในใจว่านี่น่ะหรือตำราเล่มเล็กๆเหยียนเซอร์ต้าเซอร์ขมวดคิ้วกล่าวอย่างเสียดาย เด็กน้อยเป็นเพราะเจ้ายังอยู่แค่ด่านไร้ฉงนเพิ่งจะเข้าใจกฎการเคลื่อนไหวของพลังปฐมแห่งฟ้าดินแต่เพียงเบื้องต้น หากเจ้าอยู่ในด่านสู่พิสดารสามารถอยู่ร่วมกับพลังปฐมแห่งฟ้าดินได้อย่างกลมกลืน หรือกระทั่งว่าเข้าสู่ด่านรู้ชะตาสามารถเข้าใจกฎการเคลื่อนไหว ของพลังปฐมแห่งฟ้าดินได้อย่างถ่องแท้กอบกับเจ้ามีพรสวรรค์ในการฝึกมรรคแห่งญาณ คิดจะผ่านด่านแรกของมรรคาแห่งญาณย่อมเป็นเรื่องง่ายดายยิ่งหนิงเสวี่ยคิดในใจหากสามารถเข้าสู่ด่านรู้ชะตา ข้ายังจะต้องเรียนมรรคาแห่งญาณที่สลับซับซ้อนเข้าใจยากนี้ให้ลำบากไปทำไม ต้าซือตามความคิดเห็นของท่านด้วยพรสวรรค์ที่ข้ามีอยู่จะต้องใช้เวลากี่ปีจึงจะสามารถเข้าสู่ด่าน ระดับจอมยันเทวะอย่างท่าน หากเจ้าตั้งใจศึกษาค้นคว้ามรรคาแห่งญาณอย่างจริงจังประมาณสิบปีก็น่าจะสำเร็จ หนิงเสวี่ยถอนใจ เออ อีกตั้งสิบปี เหยียนเซ่อได้ยินก็กล่าวเดือดดาล อีกสิบปีเจ้ายังอายุไม่เต็มสามสิบถึงตอนนั้นหากฝึกถึงขั้นจอมยันเทวะได้จริง ชื่อก็จะถูกจารึกอยู่ในสามอันดับแรกของประวัติศาสตร์การฝึกฌานหนึ่งพันปีแบบนี้ยังไม่พอใจอีกหรือหนิงเสวี่ยก้มหน้าคล้ายสำนึกผิดแต่หัวใจมันกำลังพองโต ที่แท้ตัวมันสามารถถูกจัดอยู่ในสามอันดับแรกของประวัติศาสตร์การฝึกฌาน หากเฉินผีผีรู้จะเอะอะโวยวายหรือไม่เหยียนเซ่อมองหนุ่มน้อยตรงหน้าสีหน้าเปลี่ยนเป็นเศร้าหมอง คิดในใจว่าน่าเสียดายข้าคงหยุดสอนเจ้าได้ไม่ตลอดรอดฝั่งหนิงเฉวี่ยพลันนึกถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งจึงเงยหน้าถามด้วยท่าทางสำรวม ต้าซือในเมื่อข้าตั้งปณิธานจะติดตามท่านร่ำเรียนมรรคาแห่งญาณเช่นนั้นข้าสมควรจะเปลี่ยนเป็นเรียกท่านว่าอาจารย์ได้แล้วกระมังเหยียนเซ่อส่ายหน้าในเมื่อเจ้าเข้าชั้นสองของสถานศึกษาได้แล้วจอมปราชญ์ก็คืออาจารย์ของเจ้าในโลกนี้ไม่มีผู้ใดมีคุณสมบัติจะเป็นอาจารย์ของเจ้าได้อีก เจ้ายังคงเรียกข้าว่าต้าซือเถอะฟังแล้วรู้สึกว่าไม่เลวนักหรอกหนิงเฉียฟังออกถึงความเคารพที่เหยียนเซ่อต้าซือมีต่อจอมปราชญ์เงียบไปครู่หนึ่งจึงถามว่า เช่นนั้นเรียกท่านว่าซือฟูได้หรือไม่เหยียนเซ่อยิ้มคิดในใจว่าเจ้าเด็กน้อยนี่ช่างฉลาดเฉียบแหลมจริงๆแน่นอนว่าหนิงเฉียเป็นคนฉลาดยิ่งภพที่แล้วมันพิสูจน์ตัวเองมาแล้วภพนี้ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองไม่หยุดหย่อนทว่าการเรียกเหยียนเซ่อว่าซือฟูไม่เกี่ยวข้องอันใดกับความฉลาดแต่เป็นเพราะหลายปีมานี้ชีวิตมันต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อการอยู่รอดมาอย่างยากลำบากจึงหล่อหลอมออกมาเป็นความสามารถในการอ่านความในใจผู้อื่นจากการสังเกตสีหน้าและคำพูดเหยียนเซ่อพูดว่าในโลกนี้ไม่มีผู้ใดมีคุณสมบัติพอจะเอาไปเปรียบกับจอมปราชญ์ตอนนี้จอมปราชญ์คืออาจารย์ของมันคนอื่นจึงละอายที่จะมาเป็นอาจารย์ของมันแต่ช่วงเวลาอันยาวนานที่นั่งฟังคำสอนสอนในศาลาหนิงเฉียจับความรู้สึกของเหยียนเซ่อใต้สือได้ว่าได้ให้ความสำคัญต่อมันอย่างจริงจังและถ่ายทอดมรรคาแห่งญาณให้มันอย่างมีเมตตายิ่งหลังจากข้าเรียกต้าซือว่าซือฟูจูจูบรรยากาศก็ดีขึ้นทันตาศิษย์อาจารย์สนิทสนมกลมเกลียวพูดไปหัวเราะไปมีความสุขสุดท้ายท่านผู้เฒ่ายังให้ของขวัญแรกพบหน้าชิ้นหนึ่งเจ้าลองบอกมาสิว่าตอนไม่ตอนแรกท่านผู้เฒ่าถึงไม่ให้ข้า ในร้านดาวปีใจซอยสี่สิบเจ็ดหนิงเสวี่ยถือป้าน้ำชานั่งเล่าจนน้ำลายแตกฟอง เหมือนนักเล่านิทานคนหนึ่ง สั่งสางกำลังถือค้อนซ่อมประตูร้านที่เมื่อวันก่อนถูกผู้คนฮือเบียดเสียดจนพัง เห็นนางไม่สนใจฟังหนิงเสวี่ยก็รู้สึกหมดอารมณ์ จะตั้งใจฟังข้าสักหน่อยไม่ได้หรือ สั่งสางวัดขนาดของแผ่นไม้ที่เมื่อกลางวันเป็นของมาจากร้านช่างไม้ไปพลาง ปากตอบว่า นายน้อยข้ากำลังยุ่ง หนิงเสวี่ยลำบูดขึ้นมาทันที นายน้อยของเจ้าอีกสิบปีให้หลังจะเป็นจอมยันเทวะเหตุไฉนเจ้าถึงไม่ตื่นเต้นดีใจบ้าง สั่งสางหันมาตอบ นายน้อยนั่นเป็นเป็นเรื่องอีกตั้งสิบปีแต่วันนี้พวกเราต้องซ่อมประตูให้เสร็จหนิงเสวี่ยวางป้าน้ำชากล่าวว่า ไม่ต้องซ่อมแล้วไปซื้อของที่ข้าต้องการมาก่อน สั่งสางถามอย่างสงสัย มีอะไรต้องรีบร้อนซื้อ พู่กันหมึกชาติยังมีเครื่องใช้จิปาถะอีกเล็กน้อยหนิงเสวี่ยจดสิ่งของที่ต้องการลงบนกระดาษแล้วส่งให้กล่าวว่า อีกตั้งสิบปีถึงจะได้เป็นจอมยันเทวะข้า ช้าเกินไปข้าจะต้องรีบเร่งฝึกฝนตั้งแต่บัดนี้ต้องฉกฉวยเวลาทุกวินาที สั่งสางเบิกตาเรียวยาวมองเจ้านายที่กำลังกรีดมือวาดเท้า เรียกอย่างไม่แน่ใจ นายน้อยมีอะไร ท่านดีใจจนสติเลอะเลือนแล้ว เออดูเหมือนจะใช่